ก็กลับมาพบกับทีเด็ดซัดเต็มข้อกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นการเจอกันระหว่างมอลบีพบกับมอลโมประจำค่ำคืนนี้ครับ เริ่มกันที่เจ้าบ้านอย่างมอลบี้นะครับ ผลงานที่ผ่านมาของพวกเขาทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับ อาจจะเป็นเพราะนักเตะนั้นยังงงกับระบบอยู่ แต่เกมนี้ทางโค้ชผู้คุมทีมได้มีการแก้ไขแล้ว ดูแล้วเกมนี้น่าจะมีอะไรดีๆ แน่นอนครับ ส่วนทางทีมเยือนอย่างมาโมนะครับ ตารางการแข่งขันช่วงนี้นี่มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ จนถึงกับสงสารนักเตะในทีมเลยทีเดียว แต่ที่ผ่านมานั้นพวกเขาทำผลงานได้ดีเยี่ยมครับ แม้เกมนี้ดูแล้วก็อาจจะเป็นเกมที่เหนื่อยหน่อย แต่ผมว่าเกมนี้พวกเขายันอยู่ครับ เกมนี้มองแล้วมาโมโก้ไปเลยครับ สามารถรับทีเด็ดแม่นๆเพิ่มเติมได้ที่ @88online01 นะครับ ก่อนจะจากกันไปนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องทีเด็ดซัดเต็มข้อกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ